สวย พบกับน้องวึง <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องแดนเมืองชนคือเก่า มื้อนี้ก็เป็นมื้อหยุดเนาะพี่น้อง ก็พอดีหัวหน้าสาว Daen เนาะพี่น้อง เพิ่นสิพาไปวัดมื้อนี้ เพิ่นสิพาไปวัดไร่ขิง กะซั้นก็ไปเบิ่งบรรยากาศตอนไปกันเลยเนาะพี่น้อง
โอ้ กินนี่หอม
คนดังกำลังมาใหม่
เฮาไปกันอยู่จักคน สอง แปดคนพี่น้อง ทีมงาน 13 คน แต่ว่าไปแปดคนเนาะ
ไอ้ก็
ทีมงาน 13 คน แต่ว่าไปแปดคน
ขาดห้า
ขาดห้า เพราะว่าซุเพิ่นเมื่อยเนาะ มื้อที่ไปนี่ก็อยากครึ้มฝนแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ พอดีไปแล้วเห็นดอกไม้นี่งามงาม แต่ว่าสาว Daen น่ะบ่ฮู้เนาะว่าดอกไม้นี่ชื่อจั่งใด
แม่นหยัง
บอกกันแหน่เด้อ มื้อนี้ก็ไปก็เป็นเวลา 10 โมงนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้เจ๊เพิ่นสิไปทำบุญเนาะ แล้วก็เพิ่นชวน ก็เลยว่าไปนำเพิ่น มาฮอดวัดไร่ขิงเด้อพี่น้อง
จอดทางใดก็ได้อ้ายเอ้ย ผู้มองกำแพง
หาบ่อนฮ่มแล้ว
เออ นั่นกำแพงใกล้เฮียนเรา
เออ มันก็ต้องขับไปตามเลนมันแหละเนาะ
โอ้ย ไปไกลบนทาง
ตามก็ได้ บ่เห็นบ่เขาลง เขาก็ยัง ผู้ข้างรถทัวร์รถนะ ผู้เห็นบ่รถดำคันน่ะ ผู้ไกลกว่า
บรรยากาศเนาะพี่น้อง มาฮอดแล้ว เป็นจั่งใด เมื่อยบ่ เดินทางไกล
ม่วน มาวัดเด้อ มาทำบุญ วัดไร่ขิง
วัดไร่ขิง อยู่นครปฐมนะพี่น้อง มามื้อวันอาทิตย์ ถ้าแม่นเฮามามื้ออันลอยกระทงคนคือสิหลายเนาะ
เขามาจอดอยู่เลย จะเป็นตัวนี้ก่อน
<laughs> โอ้ย
สังฆทานานิ ติจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุ โน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ ติจีวรานิ สะปริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ
นี่ก็เป็นບ່ອນเสริมดวงชะตา เสริมบุญบารมี ชีวิตดีเจริญก้าวหน้า แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะพี่น้อง วันเกิดปีใดเฮากะไปใส่ปีนั้นเนาะพี่น้อง เกิดปีใดน้อย เฮาบ่รู้จักเกิดปีม้าหรือปีแว้ บ่จื่อ จักเกิดปีใดวะ สงสัยปีมะแมบ่ หรือปีมะเมีย สะแดน ลืมพี่น้อง แน่ <laughs> ปีใดวะ <laughs> เฮาจื่อแต่แบ้หั้นแหละ บ่แบ้ก็ม้า บ่จื่อพี่น้อง จักเกิดปีมะแมหรือปีมะเมีย สะแดน
อีกไม่กี่อาทิตย์นั้น ไม่เกิน 2 อาทิตย์เนี่ยหมดแน่นอนนะ เพราะของลงแล้วแต่เดินจำกัดบัญชีนะ 100 บาทเราก็มีให้นะ เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงเลี่ยมทองสักสลึงหนึ่ง แล้วก็รู้นะ แขวนสร้อยห้อยคอนะ เป็นมีเสน่ห์นะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะ เราก็รู้ว่าอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อวัดไร่ขิงท่านมีแค่ไหน แต่เราก็มาร่วมบุญกันนะจ๊ะ ขอให้โชคดีมีความสุขจ้ะ ก็ขอเชิญ
ออกไปนอกนะพี่น้อง แต่บ่ฮู้หมู่เกือปลาไปอยู่ทางใดเนาะ
ก็ขอเชิญชวน
บ่ฮู้ว่าหมู่เกือปลาอยู่ทางใดเนาะ
นะ ท่านใดที่
ย่างไปนอก
จะมาทำบุญทำกุศลกันครั้งนี้ก็ขอเชิญกันได้เลยเนาะ ไร่ขิงนะจ๊ะ นะ เพราะว่าวัดไร่ขิงเนี่ยเป็นวัดอุปถัมภ์นะ อุปถัมภ์การสร้างโบสถ์วัดรางไทรกันนะ เดี๋ยวบางท่านก็
จอดแล้วบ่เรียนหน่อย คือบ่ได้ยินเสียง
แม่น
หลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยจ้ะ พระพุทธรูปเล็กนิดเดียวนะจ๊ะ แขวนสร้อยห้อยคอนะ สุขภาพยังดีเนาะ ทำบุญเลย 100 บาทนะแม่จ๋า นะ สาธุ สาธุ สาธุนะ เด็กให้ดีนะแม่นะ ถ้ามาใกล้เด็กแล้วไม่ดีนะ ไม่ดีแค่นี้นะจ๊ะ นะ ว่าแต่ว่าจะมีอายุแน่นอน ก็ขอให้ชวนญาติท่านสาธุชนคนใจบุญนะ
กรวดน้ำมนต์หลวงพ่อเนี่ยนะ ท่านทั้งหลายนะ น้ำพระพุทธมนต์ บางท่านก็อาบน้ำมนต์ในวันเพ็ญเดือน 12 จะดีนะ อันนี้มันเลย 15 ค่ำมาแล้ว วันนี้แรมนะ แรม 2 ค่ำนะ เอาน้ำมนต์
อ่ะ ตัวนี้ดู
ก็จะดี ใกล้จะสิ้นปี
น้อยๆ เต้นน้อยๆ
นาบุญนะ แล้วก็มี
ทีมงานเดียวกันเลยพี่น้อง
แก้บนกันนะ วันนี้ถ้าท่านสาธุชนทั้งหลายมาแล้ว
ปลาอยู่ลุ่มหั้นนะ
เป็นคนเว้าเอง
ไป ไปทางพุ้นหรือทางพี้ บ่ฮู้ว่าปลาหยังพี่น้อง คันฮู้ก็เม้นมาบอกแหน่เด้อ สาวแดนคิดว่า คันอยู่บ้านสาวแดนนี่ สาวแดนคิดว่าปลาเสื่อมเนี่ย แถวละ 15 บาท อันหนึ่ง 15 บาท แต่ว่าตะกร้าหนึ่งหาอันละ 100 เฮ็ดจั่งซี้เนาะ ปลาหยังนะ ปลาสวายบ่ ปลาเขียว ปลาเสื่อม ว่าอยู่บ้านที่นั่น ที่นั่นปลาเสื่อม
มันแม่แต่มาหมกเนาะ มันกำลังอบ
บ่ ขนมปัง เบิ่งหาคำเว้าก่อนเด้
โอ้ คือใหม่มาพี่น้อง กรอบๆ พี่น้อง แต่ว่าโตจักโลหน่อย
10 ฮอดแล้ว 10
มื้อลอยกระทงเพิ่นก็มาลอยอย่างนี้เด้อพี่น้อง
เออ ถ้าแม่นว่ามาลอยกระทง
8 โล 10 โล
บ่น้อยเบิ่งปลาเผือกนะ
โอ้ย
บ่มีตาบ่
หากันเหรอ
บ่เห็นตา
ว่าบ่มีตา
บ่มีตา บ่เห็นตา
ป้าจะบ่มีตา ขนมเพิ่นฮู้ แน่เพิ่นกำขนมแล้วก็ขนมเพิ่นหาไปเก็บลงมาใส่ โอ้ โอ้ เป็นแห้ง จะไปสิเกลือไว้น่ะ
เอามาให้แน่ขนม
เต็มหมด เธอ เด้อ ป้า เพิ่นม่วนอีกแล้ว เพิ่นม่วนอีกแล้ว อันน่ะจุ่มลงหมดก่อนให้นะ เขาเจ้าเกลือ อ๋อ เฮ็ดมาอีกดูเกอ เฮ็ดมาอีกดู เฮ็ดมาอีกดูนั่น สิหลอกคนเปียก หลายหรือเปล่าพี่น้อง
ลูกหัวเลย
เพิ่นน่ะโป๊ะทันแล้ว หมู่แล้วโป๊ะบ่ทัน
ต้องเว้าในแดน
ทีมงานสร้างไพ่เด้อพี่น้องนี่
สบายดี สบายดี สบายดี
คนลาวหมดทุกคนนะพี่น้อง เสื้อแดงผู้ชาย คนสกล
เสื้อแดงผู้หญิงกันคนนะจ๊ะ
สกลบ่
เอ้า เขาบ่ลงไป
ไป
กูบ่ลงทางไหน มีบ่ มีบ่
ได้หรือเปล่า ได้ อันนี้สาวปอม อันนี้ชื่อหยังนี่
อันแม่เฒ่า
<laughs> ชื่อหยังแม่เฒ่า
ปลาปล่อยก็มีพี่
สวยเลยพี่ พี่สาว
เอาไหนจ๊ะ 20 บาทจ้ะ พี่เอาแบบไหน
อาหารปลามีนะพี่
100
ปลาดุกครับ
มา อ้าว ข้อยอยู่เทิงก็เห็นตอนนั้นน่ะ หลายโตบ่ ได้ขนมถุงใหญ่แท้ สาวสวย
พบกับ
น้องบึง <laughs> น้องหยัง
พบกับแพท Channel ค่ะ
ป๊าดโต <laughs> แพท Channel อีกได้
แพท Channel
ຊື່ใหม่บ่ ຊື່ช่องใหม่บ่
ช่องใหม่ ยังบ่มีผู้ติดตาม ติดตาม แพท Channel มีทุกอย่าง แพท Channel มีทุกอย่างยกเว้นคนติดตาม
<laughs> แกะยากบ่น้อย
เอาละตื่นมา
ซีมดูแดด แดดซีมดู หวานบ่แดด <laughs> ต้องซีมก่อน ซีมดูเกอะ ให้ซีมขนมหั้นนะ ผู้ใดแฮงยังแหวยังบ่ไคบ่ได้
เวลา อย่างเช่นขนมปัง ถ้าอยู่ในฝูงปลา เอา
ความหมายเด้อ
เอา เอา
<laughs>
เราก็จะมีค่า มีคนรุมล้อม แต่เมื่อถ้าเราอยู่บนบก
ขนมตะกี้ก็คือขนมอยู่บ้านเฮาเด้เนาะ แต่มีหมากปุ้งเหลืองๆ ตะกี้ก็คือ โอ้
มัน
<laughs> เขาเจ้าขี่เฮือไปเกือบ่
มีปลา
ที่มาของคำว่า อิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งกาย อิ่มทั้งใจ อิ่มทั้งท้อง บ่แดน เกือปลาไปนำ เกือเองไปนำบ่ เออ ป้อนเองไปนำบ่ ผิด
ป้อนปลาไปนำ
ท่งละ 100 ได้หน่อย ว้าว
นี่ 10 กว่าโล
ปลาดึงลงได้เลย
โอ้ อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าเด้อ
คลิปรวมมิตรได้
ตอนจบแล้วก็สิได้เอาปลาเมือแล้ว
<laughs> หยอกเนาะ ฝนก็สิตกแล้วพี่น้อง เฮาก็สิได้เมือเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ